โอ้สวัสดีครับ มาวันนี้เรามีไก่หนึ่งโต อืม มีไก่หนึ่งโตเด้อพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิเมนูง่ายๆ อืม กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะฮะ <coughs> ใช้เป็นเครื่องหมักของเรานะฮะ อ่า ทาเกลือลงตัวไก่ก่อน อืม ลูบไล้ ลูบไล้ให้ทั่วตัวเพิ่นว่าเดะ <laughs> ลูบไล้ให้ทั่วตัว ทาถูทาถูด้วยเกลือว่าเดะ <laughs> ทาถูทาถูด้วยเกลือว่าเดะ ทาเกลือไปก่อนนะฮะ จากนั้นเราก็โขลกไอ้กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะฮะเข้ากันเลย แล้วก็ทำการหมักเลยทีนี้ นี่ก็มาทาที่ตัวไก่ นั่นแหละ ทาที่ตัวไก่ตัวเฮา นั่นแหละ แล้วก็ซอสหอยลงไปเพิ่มความนัวตัว แต่อันนี้ผงชูรสไม่ต้องใส่นะฮะ ผงชูรสไม่ต้องใส่ นั่นแหละ แล้วก็หมักไว้นะฮะ หมักไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะฮะ พอ ยี่สิบ นาทีเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเข้านี่เลย เข้าหม้ออบลมร้อนเลยเลยนะฮะ หรือที่เรียกว่า แอร์ไฟเออร์ นั่นแหละฮะ ไปใส่หม้อเข้าไป เอาอวยให้มันถึกทาง <laughs> อวยให้มันถึกทางเด้อเจ้าวะที อ่า แล้วก็เอาสัก สามสิบ นาที ตืดตีดตูดตัด ตืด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 อุณหภูมิปรับลง สองร้อย องศาเซลเซียส จากนั้นก็กดปุ่มเลย ปรับอุณหภูมิก่อน เออ ปรับแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ปรับแล้วก็กดปุ่มเริ่มสตาร์ทเลย ตืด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 อ้าว ตืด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 ย้ำไป เอาสัก นั่นแหละฮะ ยี่สิบห้า นาทีไหม โอเค นั่นแหละ สามสิบ นาทีที่เอาไปจวด ประมาณนี้ ยี่สิบห้า นาทีก็พอละมั้ง เออ โอเค ไป เอากดผิดอีก <laughs> กดผิด กดผิด โอ้ย ใส่เป็นบ่เจ้าวะที่ เอาก็สิพยายามใส่แล้วแม่เว้ย ใส่เป็นอยู่ ใส่เป็นอยู่ อ้าว นั่นแหละ ไป จวด อบไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นสไดนั่นแล้ว เออ ยี่สิบห้า นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> ตัดภาพมาที่เรากำลังจะเปิดฝาหม้อแม่นาคนะฮะ ตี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 ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรเลิกแล้ว เราจะได้พบกับประติมากรรมแห่งความอร่อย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 นั่นก็คือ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 ไก่อบสูตรแซ่บทะลุจักรวาลสถานปัตตภีขี้แตกปูดปูดว่าดิ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นก็เอาขึ้นใส่จานเลย
พอได้กินอยู่หรอก
เอามาเสิร์ฟใส่จานดูสินี่ไงสีสันเป็นไงเจ้าว่าเป็นตาแซบไหมเจ้าว่านี่นี่เราลองกินส่วนไหนก่อนดีหักขาออกมาได้สุกไหมหักขาออกมาโอ้ไอขึ้นทวนๆเลยบัดนี้พี่น้องพูดละไอขึ้นทวนๆเลยนี่เอาซัดน่องก่อนที่เราว้าวมันเป็นตาแซ่บมากเลยครับว้าวเป่าก่อนนะครับนุ่มเหนียวเคี้ยวนานคิดคิดเพื่อนเคี้ยวว่าเลย <laughs> โอ้น่องไก่คำบักเอฟแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> นั่นแหละต้องกินคำใหญ่ๆอย่างนี้ถึงจะแซ่บแซ่บจนต้องเราต้องมาแอบกินคนเดียวอย่าเอิ่นหมูมากินน้ำมันเปียง <laughs> ว้าวโอ้ร้อนมากเลยครับอร่อยมากเลยรสชาติดีมากเลยนะครับเราทำมันออกมาได้เพอร์เฟกต์มากเลยอ่ะแซ่บมากแซ่บทะลุจักรวาลเลยนะครับเยี่ยมสุดยอดสุดยอดว่ะ <laughs> อันนี้คือตีนไก่นะครับนี่ตีนไก่แฮนเลยรู้จักคำว่าแฮนไหมแฮนเลยนั่นแหละแฮนเลย <laughs> แฮนเลยครับสุดยอดสุดยอดอันนี้ก็สุดยอดกินตีนก็สุดยอดพี่น้องเอ้ยกินตีนกับสุดยอดอีหลีเอาวะ <laughs> ดูจุ๊บจุ๊บเหลือกระดูกไว้ให้หมาเด้อคู่บาว่าที <laughs> อย่ากินเบิดเด้อเหลือกระดูกไว้ให้คุ้มหมาเด้อคู่บาว่าทีอันนี้ปีกไก่ปีกไก่กับแซบเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ไงโอ้โหดำขนาดนี้กินไหมเนี่ยเนี่ยเอาแบบไม่ไหม้วะทีเอาแบบไม่ไหม้วะทีอ้าวจงกระดูกไว้ให้หมาน้ำจะกินหอดกระดูกหลาย วะที <laughs> โอ้รสชาตินี่ขมอำลำนะครับไอชิ้นที่มันไม่ไหม้เนี่ยนะครับมะเร็งล้วนๆแหละครับพี่น้อง เยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องกินผักลงไปเติมไปหน่อย ตัดเลี่ยนหน่อยนั่นแหละ เหมือนหมูกินผักเลย <laughs> เยี่ยมมากเลยครับ มากเลย อืม ตอนนี้เรานี่ที่เด็ด <laughs> คอไก่หนังไก่ คอเยิ้มเยิ้มเจ้าคิดว่าเขาเป็นตากินบ่ นี่แหละคือการ คำบักใหญ่เลย เออบ่จงหอดกระดูกไว้ให้หมาบัดเนี่ย <laughs> อืมแฮนอืมแฮนหัวไก่อืมแฮนหัวไก่ว่าเด้ อืม เยี่ยมมาก แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีแซ่บอีหลอแซ่บกะดอกะเดียเอาว่ะ มาทีนี้เราก็ เป็นส่วนหน้าอกไก่นะฮะ เราจะทำสลัดอกไก่เขาว่าเด้ เราก็ ใช้มือดึงขึ้นมาเลย จึงวางลงใส่ผัก จึงแล้วก็ราดด้วยซอสที่เราทำเป็นสูตรพิเศษนะฮะ สลัดซอสเฮาราดลงไป นี่แหละซอสเราราดลงไป อ่า นั่นแหละ จากนั้นก็ห่อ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 ปึ๊บห่อห่อเสร็จแล้วก็ กินแบบยุ่งยากลำบากนิดนึงนะครับ เนี่ย <laughs> เราต้องตบท้ายด้วยห่อผักยัดเข้าปากคำใหญ่ๆว่าเด้ นั่นแหละ นั่นแหละจวดพี่น้องจวด จวด จวด ว่ะ <laughs> โอ้ เต็มปากเต็มคำเต็มตาทะลุจอ แว่นตาหลุดนะแม่ว่ะ เอาครับ โอเคสำหรับอบไก่ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม